สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมพบกับผมสามารถวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็มีเคล็ดลับดีๆที่จะมาแนะนำอีกแล้วนะครับ วันนี้ผม Samart Jukunthod จะพาท่านผู้ชมมาปลูกขนุน ที่สวนนะครับ และ การปลูกขนุนที่สวนในวันนี้ ก็จะไม่มี การผสมดินที่หมักไว้และ ปุ๋ยคอก รองพื้นนะครับผมจะ ปลูก แบบง่ายๆนะครับลงดินที่สวนเลยนะครับ และ นี่ครับต้นพันธุ์ขนุนนะครับต้นพันธุ์ขนุนต้นนี้ เป็นขนุนพันธุ์ดีนะครับ เพื่อนครับนำต้นขนุน ลงมาปลูกเลยนะครับ และ ผมก็ใช้ความลึกไม่มากเท่าไหร่นะครับ ประมาณ1 คืบนะครับความลึกของหลุมปลูกนะครับ และ ความกว้างก็ ประมาณ1 ศอกนะครับ1 ศอกประมาณนี้นะครับ เห็น ไหมครับ ถุง ที่ ชำต้นขนุนก็ประมาณ1 คืบ นี่ครับ นำต้นขนุนปลูกเลยครับ ดึงออกจากถุงดำเลยนะครับ เพื่อนๆครับ เห็นรากไหมครับรากเขาก็ เยอะอยู่ครับ ปลูกเลยครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ใช้ดินกลบเลย เอาละครับ เสร็จครับเพื่อนๆปลูกง่ายๆนิดเดียวนะครับ เสร็จก็รดน้ำครับ น้ำให้เขาหน่อยนะครับปลูกใหม่ๆ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ ขอจบคลิป การปลูกขนุนแบบง่ายๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ และ ถ้าชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงใน YouTube สำหรับวันนี้ผม Samart Jukunthod สวัสดีครับ